พาคุณผู้ชมไปดูทางด้านบอร์ดประกันสังคมฝั่งผู้ประกันตนเนี่ยออกมาเปิดใจ บอกว่าถูกข่มขู่ฟ้องคดีครับพร้อมกันนี้ย้ำจุดยืนนะปกป้องผู้ประกันตนนับ10 ล้านขณะเดียวกันครับทางด้านพรรคภูมิใจไทยยืนยันต้องปกป้องพรรคจากการถูกกล่าวหาเป็นต้นตอของการทุจริตด้วยครับ นายษัษฐรัมย์ ธรรมบุษดีครับกรรมการประกันสังคมในส่วนของผู้ประกันตน ได้โพสต์ Facebook เปิดใจหลังถูกข่มขู่ฟ้องคดีโดยบอกว่าทราบดีว่าต้องมีวันนี้เพราะว่าตัวเองเนี่ยนะครับยืนยันผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่และเป็นปฏิปักษ์ต่อความไม่ถูกต้องแต่เชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่รู้ดีว่ามีคนอีกจำนวนมากที่ยืนยันเหมือนกับที่ตนเองทำและกำลังจะถูกฟ้องปิดปากเหมือนกับที่ตนเองกำลังโดน ยอมรับว่ากลัวเพราะไม่ได้เป็นสสหรือรัฐมนตรีมีตำแหน่งเดียวตำแหน่งทางการก็คือตัวแทนของผู้ประกันตนที่ต้องเป็นตัวแทนของคนนับ10 ล้านคนจึงไม่สามารถนิ่งเฉยได้ย้ำว่าทำสิ่งที่ควรทำแม้อีกฝ่ายจะมีอำนาจมากมายที่จะคุมขังหรือห้ามไม่ให้พูดแต่ก็เชื่อว่าจะมีคนแบบตนเองลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อให้กองทุนสวัสดิการอย่างประกันสังคมเนี่ยกลับมาเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ขณะที่ทางด้านนายสุภชัยใจสมุทรครับผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อและประธานคณะทำงานด้านกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยก็ได้โพสต์ Facebook ระบุบอกว่าอย่าปลุกม็อบ ยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีปัญหากับผู้ประกันตนและเห็นด้วยที่จะต้องมีการปรับปรุงการทำงานของกองทุนประกันสังคมให้ผู้ประกันตนได้ประโยชน์สูงสุดโดยมองว่าในช่วง2 ปีครับที่นายษัษฐรัมย์เนี่ยอยู่ในบอร์ดประกันสังคมก็มีโอกาสที่จะทำให้ดีขึ้นได้หากทำอย่างเต็มที่ซึ่งพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมที่จะร่วมสู้เพื่อผู้ประกันตนด้วยอย่างแน่นอน ส่วนประเด็นที่พรรคภูมิใจไทยจะดำเนินคดีกับนายษัษฐรัมย์คือการกล่าวหาว่าคนในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นต้นตอการทุจริตของกองทุนประกันสังคม พรรคภูมิใจไทยจึงต้องปกป้องตนเองจากการถูกกล่าวหาโดยไม่มีพยานหลักฐานแต่หากว่ามีหลักฐานพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมตรวจสอบและร่วมดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดด้วย ย้ำว่านายษัษฐรัมย์ไม่ต้องกลัวหากเรื่องที่พูดเป็นเรื่องจริงหรือหากไม่เป็นเรื่องจริงแต่ไม่มีเจตนาที่จะทำให้พรรคภูมิใจไทยเสียหายก็พร้อมที่จะรับฟังและมาทำความเข้าใจกันพรรคภูมิใจไทยก็จะไม่ดำเนินคดี นี่ฮะยังคงมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องเกี่ยวเนื่องกับประกันสังคมนี่ก็คือประเด็นล่าสุดนะฮะที่บอร์ดประกันสังคมในส่วนของผู้ประกันตนโพสต์ผ่าน Facebook เรียกว่าเปิดใจหลังจากที่ถูกข่มขู่ฟ้องคดีนะครับ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน